LS 500 Hybrid นะครับซึ่งเป็นรถที่ราคาสูงที่สุดในยี่ห้อ Lexus เลยและคนที่ขายได้นั่นก็คือคุณวีรชิตรัตนผาสุขน้องมอสของเรานั่นเองครับซึ่งอยู่ในทีมงานของเรานะครับ
ปีที่แล้วก็เป็น top sales มาเหมือนกันแล้วก็
อ๋อคุณเป็น top sales 2 ปีติดเลยปี 67และปี68
ใช่
2 ปีซ้อนเลยโอ้โหพี่ภูมิใจตัวเราจริงๆ
ใช่ 2 ปีซ้อนครับผม เรามี passion อยู่ในตัวนั้นอะมันทำให้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันทำให้ออกมาผลงานออกมาดี ครับ
จนทุกวันนี้เป็น นักรีวิวรถ Lexus ของประจำโชว์รูมเราไปเลย <laughs> อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เราอะ หลงรัก Lexus แล้วก็พยายามหาข้อมูลมาเติมความรู้ของเราอยู่เสมอครับ
คือชื่นชอบ Lexus มาตั้งนานแล้วตั้งแต่ทางคุณพ่อได้ใช้รถ Lexus มาก็หลายคัน
Lexus Auto City.
ครับอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของพวกเราทีมงาน Lexus รามอินทราของปี 2568 อีกชิ้นหนึ่งก็คือ พวกเราได้ขายรถ รุ่น LS 500 Hybrid นะครับซึ่งเป็นรถที่ราคาสูงที่สุดในยี่ห้อ Lexus เลยและคนที่ขายได้นั่นก็คือคุณวีรชิตรัตนผาสุขน้องมอสของเรานั่นเองครับซึ่งอยู่ในทีมงานของเรานะครับมอสตอนที่มอสขายรถ LS เนี่ย500คันนี้ได้เนี่ย
ครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับผม
แล้วตอนที่คุยกับลูกค้าเนี่ยคุยกับลูกค้านานไหมฮะกว่าลูกค้าจะตัดสินใจซื้อรถรุ่นนี้
จริงๆก็ตั้งแต่คุยตั้งแต่มาทำงานใหม่ๆเลยก็ใช้เวลาน่าจะสัก2 ปีครึ่งได้
สอง
ครับประมาณนี้
คุยกับลูกค้ามาเรื่อยๆแล้วตอนที่ลูกค้าเขาตัดสินใจจองรถรุ่นนี้กับมอสเนี่ยวินาทีนั้นตื่นเต้นไหม
ใช่ ก็ตื่นเต้นครับเพราะว่ามันเป็นรถที่ ก็คือไม่มีใครขายได้บ่อย
ใช่ไม่มีใครขายได้บ่อยๆและด้วยความที่ว่าเราอ่ะเป็นเซลล์ที่อายุน้อยที่สุดเลยและขายรถรุ่นที่แพงที่สุดเลยเนี่ย ภาคภูมิใจไหม
ๆก็ภาคภูมิใจครับเพราะว่าในส่วนของรถ LS ก็คือมันเป็นรถที่ดีอยู่แล้ว เป็นรถ flagship ของ Lexus เลยแล้วก็พอลูกค้าได้มาเลือกซื้อรุ่นนี้ก็ดีใจกับทางลูกค้าด้วยที่ได้ รถยนต์ที่มีนวัตกรรมที่ค่อนข้างจะ High-end top เหนือที่สุดของ Lexus ไม่ว่าจะเป็นความนุ่มเงียบ เรื่องของวัสดุเรื่องของการใช้งานก็คือเป็น DNA ของ Lexus ในทุกรุ่นมาอยู่ใน LS คันเดียวเลย
โอ้โหฟังน้องมอสแล้วรู้สึกพี่มีความรู้สึกว่า มอสก็มี DNA ของ Lexus นะพี่เวลาพี่สังเกตมอสทำงานตั้งแต่วันแรกอะที่มาทำงานจนถึงวันนี้มอสมีพัฒนาการขึ้นไปเยอะเลยอะพี่ดูว่าเวลามอส present รถหรือให้ข้อมูลรถเกี่ยวกับลูกค้าเนี่ยมอสทำการบ้านมา
ครับ ครับ
จนทุกวันนี้เป็น นักรีวิวรถเลกซัสของประจำโชว์รูมเราไปเลย <laughs> อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เราอ่ะ หลงรักเลกซัสแล้วก็พยายามหาข้อมูลมาเติมความรู้ของเราอยู่เสมอครับ
ครับ ก็ คือชื่นชอบ Lexus มาตั้งนานแล้วตั้งแต่ทางคุณพ่อได้ใช้รถ Lexus มาก็หลายคัน
ตอนนั่งรถเลกซัสคันแรกอายุกี่ขวบ
ตอนนั้น10กว่าขวบ
อ๋อ
ใช่ครับแล้วก็นั่งมาเรื่อยๆก็รถมันเป็นรถที่ดี มันตอบโจทย์เราหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการนั่งสบายความนุ่มเงียบอะไรอย่างนี้แล้วก็ที่สำคัญคือความทนทาน ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชอบใช่ใช่คือใช้ไม่จุกจิกไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้งาน
ก็เลยชอบมา จากที่เรานั่งตั้งแต่ตอนสมัยเด็กๆแล้ววันนี้พอเรามาขายเลกซัสเนี่ย
ครับ ก็ตั้งพอมาถึงจุดหนึ่งที่เราเข้ามาอยู่ในการขายของรถยนต์ Lexus เนี่ยทำให้เราได้สัมผัสรถยนต์ Lexus มากขึ้นในหลายๆรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น SUV รุ่นรถเก๋งอะไรเงี้ยมันก็มีความทำให้เราชื่นชอบในรถยนต์ Lexus มากขึ้นเราอยากจะ หาความรู้ว่าในจุดต่างๆของรถยนต์เนี่ย แต่ละคันเนี่ยมันมีจุดอะไรมั่งที่มันเป็นจุดที่แฝงอยู่แล้วทำให้ลูกค้าเขารู้สึกว่าว้าวกับตรงนั้น แล้วเราก็พยายามถ่ายทอดให้ลูกค้าได้รับทราบ
อ๋อเอ้ยพี่ว่าไม่แปลกเลยที่มอสเนี่ยนอกจากจะขายรถรุ่นที่ top ที่สุดของเราได้แล้วเนี่ย
ครับ
ปีนี้มอสก็ยังเป็น top sales ของ Lexus รามอินทราด้วยใช่ไหม
ครับผมใช่
พี่ไม่แปลกเลยเพราะว่ามอสเนี่ยเวลาเนี่ยจากที่พี่ฟังมาเนี่ยมอสไม่ได้ ให้ข้อมูลแค่เรื่องรถ แต่ยังเป็นฟังก์ชันต่างๆแล้วก็ การที่ทำพาลูกค้าไปสัมผัสประสบการณ์แล้วก็สัมผัสจุดเด่นของรถได้ด้วยตัวเองเนี่ยตัวนี้ มอสว่าการทดลองขับหรือการที่พาลูกค้าไปสัมผัสเนี่ยมีส่วนช่วยในการที่ให้เราปิดการขายได้ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับเพราะว่ารถยนต์ Lexus เนี่ยเขามีดีอยู่แล้วเราก็พาลูกค้าไปทดลองขับแล้วก็ อธิบายให้เขาเข้าใจรถยนต์ Lexus ในจุดที่เขามีความต้องการอยู่แล้วเขาต้องการจะซื้อรถเราก็นำพาความต้องการของเขาเนี่ยมาอยู่กับ Lexus ให้ได้ ครับ
และอันนี้คือไฮไลท์เลยอย่างที่เกิดมาตั้งแต่เบื้องต้นนะครับมอสเนี่ยน่าจะเป็นเซลล์ gen ใหม่ๆแล้วก็น่าจะอายุน้อยที่สุดในทีมงานขายเลกซัสของผมเลยมอสมีความรู้สึกยังไงที่ว่า1เราเป็น
ครับ
สมาชิกใหม่2 เราอายุน้อยน้อยที่สุด3แล้วทำไมอ่ะเราถึงได้เป็น
ครับ
top sales อ่ะตัวนี้มันเหมือนเราชนะความ challenge ของตัวเองหรือบรรลุเป้าหมายของตัวเองเองได้ยังไง
ก็ตั้งแต่เข้ามาตั้งแต่ปีแรกๆครับก็ เริ่มการขายมาเรื่อยๆเราก็ตั้งเป้าหมายกับตัวเองพอมันผ่านปีแรกปีที่2มาเราก็อยากจะทำให้มันดีขึ้นเราอยากจะ ขายให้ได้มากขึ้นเราอยากจะบริการลูกค้ามากขึ้น เราก็ตั้ง challenge กับตัวเองแหละว่าเราต้องทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมใช่เราก็พยายามหาลูกค้าครับแล้วก็หาช่องทางต่างๆอย่างตอนนี้เราก็มีได้ทำวิดีโอหลายหลายตัวให้ลูกค้าดูใน YouTube ใน Facebook กันแล้ว ก็ทำให้ลูกค้ารู้จักเรามากขึ้นเนี่ยครับพี่อัน
นี่มอสอายุงานมาขายเล็กซัสนี่อายุงานกี่ปีแล้วครับ
มีนาปี69ก็จะครบ5ปี
5 ปีตอนที่มอสเข้ามาใหม่ๆตอนที่เราทำผลงานได้ดีตอนที่เราได้เป็น
ใช่
sales team manager เนี่ย ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่จากเซลล์มือใหม่เลยเป็น sales team manager ครับ
จริงๆก็ประมาณเกือบ2ปีตอนนั้นครับจนกว่าตั้งแต่มาทำงานใหม่ๆแล้วก็มาถึงขั้นที่เรามียอดขายบรรลุเป้าหมายที่จะขึ้นเป็น sales team manager ได้
ก็โอ้โหถือว่าน้องเติบโตได้เร็วมากแล้วก็ใช้เวลากี่ปีจนสามารถที่จะก้าวขึ้นมาเป็น top sales ของ Lexus ได้
ก็ถ้านับจาก ปีแรกที่มาทำงานก็ประมาณ2ปีแหละครับเพราะว่าปีที่แล้วก็เป็น top sales มาเหมือนกันแล้วก็
อ๋อคุณเป็น top sales 2 ปีติดเลยปี 67 แล้วปี
ใช่
68 2 ปีซ้อนเลยโอ้โหพี่ภูมิใจตัวเราจริงๆแล้วเป้าหมายในปีหน้าของปี
ใช่ 2ปีซ้อนครับผม ใช่ครับก็
69อ่ะมอสตั้งเป้าหมายอะไรไว้มั่งครับ
ก็อยากจะเป็น top sales ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็บริการลูกค้าพาลูกค้าไป test drive แล้วก็สามารถสื่อสารความเป็น Lexus ให้ลูกค้าได้เข้าใจมากขึ้นได้สัมผัสมันได้อย่างจริงจังมากขึ้นครับผม
ใช่แล้วก็พี่ดูคลิปของน้องมอสที่น้องมอสทำออกมาเนี่ยพี่ว่ามอสทำคลิปออกมาได้ดีสื่อสารได้ง่ายชัดเจนตรงประเด็นซึ่งมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยในตัวนี้เราตั้งเป้าที่เรา จะเพิ่มผู้ติดตามเนี่ยให้เยอะในระดับไหนครับน้องมอส
ก็พยายามทำเรื่อยๆครับเพราะว่ารถเราก็มีรุ่นใหม่ออกมาเรื่อยๆก็พยายามจิบจุดนั้นจุดนี้ของรถยนต์ Lexus มาอย่างในหลายๆช่องทางก็มีผู้ติดตามเยอะขึ้นก็อยากให้มันเยอะขึ้นไปเรื่อยๆทวีความเยอะขึ้นไปเรื่อยๆให้เราเป็นที่รู้จักมากขึ้น
แต่อย่างพี่อั๋นเนี่ยได้คุยกับลูกค้าหลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่าเวลาไปทดลองขับนะฮะการน้องมอสเนี่ยมันนอกจากมันได้
ครับ
ดูสมรรถนะของตัวรถแล้วอ่ะ
ครับ
ยังได้ทริค หรือว่ายังได้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆไปเนี่ยอันนี้ลูกค้าเขาฝากชมมอสมาซึ่งพี่ก็อยากให้มอสเพิ่มพูนตรงนี้ให้เยอะๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม ครับ
Lexus เนี่ยเป็นรถที่ต้องทดลองขับแล้วก็
ใช่
อย่างของมอสมีเสน่ห์ตรงที่ว่าไม่ได้ให้แค่ความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถยังมอบประสบการณ์แล้วก็เทคนิคต่างๆให้กับลูกค้าด้วยนะตรงนี้แล้วพอมอสถ่ายทอดออกมาด้วยการทำคลิปเนี่ยพี่ว่าถ้าพี่เป็นลูกค้าพี่ก็อยากซื้อกับมอสอ่ะ
ใช่ครับก็ลูกค้าก็ทักมากันเยอะครับว่าเห็นทำ YouTube ทำอะไรอย่างเงี้ย
เคยแบบไปออกบูธไปยืนบูธแล้วแบบมีคนเข้ามาแบบอุ๊ยน้องมอสพี่เคยดูในคลิปเนี่ยเคยมีลูกค้ามาทักไหม
มีครับก็ล่าสุดก็มีไปออก Motor Expo มา
อ๋อเหรอ
ใช่ก็มีมาทักอยู่ครับ
อ๋อมอเตอร์เอ็กโปที่เพิ่งผ่านมาเอ้ยมอสก็ขายได้หลายคันอยู่เนาะ
ใช่ใช่ ครับผม
ตัวเลขเนี่ยเบอร์ต้นๆของ Lexus เลยเนาะ
ครับผม
โอเคแล้วมอสมีอะไรอยากจะฝากให้ผู้ชม ที่ดูคลิปเราอยู่เนี่ยเกี่ยวกับรถยนต์
ครับ
Lexus หรืออยากจะ มาทดลองขับกับมอสอยากมาเจอมอสเนี่ย จะเจอน้องมอสได้ที่ไหนอย่างไรติดตามมอสได้ตรงไหนครับ
ก็ ติดตามผ่านทางเพจของทาง Lexus Auto City ได้เลยครับ แล้วก็ รถยนต์ Lexus ทุกรุ่นเนี่ยมีเสน่ห์ของตัวรถยนต์แต่ละรุ่นนั้นอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าลูกค้า มีความสนใจไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถ SUV รถตู้อย่างเงี้ยก็เข้ามาชมรถก่อนก็ได้ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
แล้วเนี่ยมอสตั้งแต่มาขายรถ Lexus เนี่ยกี่ปีแล้วนะครับ5 ปีใช่ไหม
จะ 5 ปีแล้วครับ
มอสมีความประทับใจอะไรเกี่ยวกับรถ
ครับ
Lexus เป็นพิเศษบ้างครับ
คือรถยนต์ Lexus เนี่ยเวลาสมมติว่า เราก็จะมีการขับรถไปหาลูกค้าไป test drive ที่บ้านเนี่ยครับเวลาเราได้ขึ้นมาขับรถยนต์ Lexus เนี่ย มัน รู้สึกถึงความผ่อนคลายรู้สึกถึงความเงียบรู้สึกถึงความสบาย คือเวลาที่เรามาทำงานเราไปหาลูกค้าบางทีเราต้องออกแต่เช้าหรือไม่ก็เราไปถึงเย็นเลยเราใช้เวลาอยู่ในรถเนี่ยนาน
อืม
กว่าที่เราจะไปหาลูกค้าเราก็มีความเหนื่อยล้าอยู่แล้วแต่ว่าคือพอได้นั่งรถยนต์ Lexus แล้วได้ขับเนี่ยมันทำให้ความเหนื่อยล้านั้นแทบจะไม่มี
โหเติม energy
ใช่พอไปถึงลูกค้าเราสามารถส่งต่อ ความรู้สึกที่เราได้ขับรถยนต์แต่ละรุ่นเนี่ยให้ลูกค้าได้อย่างเต็มเปี่ยม
โอ้อันนี้น่าสนใจนะเราสามารถส่งต่อประสบการณ์ส่งต่อความรู้สึกส่งต่อความที่เราปลื้มกับสมรรถนะของรถให้ลูกค้าได้
ครับ ใช่
มันก็เลยมีผลทำให้เราสามารถที่จะปิดการขายได้หรือขายได้ดีจนเป็น top sales อย่างเงี้ย มีผลมากไหมครับ
ก็มีผลมากครับผมพอลูกค้าได้ลองขับได้ชื่นชอบรถยนต์ Lexus แล้วเขาก็เลือกรถยนต์ Lexus มาไว้เป็นรถยนต์คันต่อไป
มีเคสไหนที่น้องมอสประทับใจมากประทับใจแบบประทับใจมากๆมั้งครับ
ก็จริงๆแทบจะ ประทับใจหลายๆเคสเลยนะครับลูกค้าหลายๆท่านน่ารักอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่เข้ามาที่โชว์รูมหรือว่าลูกค้าที่ไม่เคยเจอหน้ากันซื้อผ่านทางออนไลน์อยู่ต่างจังหวัดก็เยอะ
อ่าฮะ
ครับวันนี้ก็มอสก็ประทับใจลูกค้าทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจในเรื่องของรถยนต์ Lexus ที่ออกรถกับมอสทุกท่านเลยนะครับตรงนี้
แล้วมอสมีอะไรอยากจะฝากเพื่อนๆที่เป็นเซลล์บ้างครับว่าอย่างมอสมือใหม่เนี่ย จนประสบความสำเร็จได้มาถึงระดับนี้ด้วยระยะเวลาอันสั้นเนี่ย
ตรงนี้ก็คือมันอยู่ อาจจะเรื่องของความชอบด้วยครับพอเราได้ชอบสิ่งนั้นจริงๆเนี่ยแล้วเราเข้ามาทำเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเข้าใจสิ่งนั้นได้ง่ายเราก็ถ่ายทอดไปได้อย่างง่ายดาย
อืม
มันทำให้แบบถ่ายทอดได้อย่างตรงจุดแล้วก็เรามี passion อยู่ในตัวนั้นอ่ะมันทำให้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันทำให้ออกมาผลงานออกมาดี ครับผม
คือเราชื่นชอบมันอยู่แล้วมันก็เหมือนกับเรามีความสุขทุกๆวันที่เราทำงานแล้วเราก็สามารถถ่ายทอดความสุขของเราเนี่ยไปให้ลูกค้าได้
ใช่ ใช่ครับผม อย่างนั้นเลย
มอสในฐานะที่มอสเนี่ยประสบความสำเร็จนะบนเส้นทางการขายรถยนต์เลกซัสนะโดยใช้ระยะเวลาไม่นานและเป็น top sales ถึง2ปีซ้อนเนี่ยคำนิยามสั้นๆที่มอสจะมีให้กับรถเลกซัสเนี่ยคืออะไรฮะ
ถ้า ความนิยามของตัวรถยนต์ Lexus ก็คือ นุ่มนั่งสบายไม่จุกจิก นะครับสามคำ
สามคำนี้เลยนะครับ
ใช่
แล้วเป้าหมายของปีหน้าของมอส มีอะไรมั้ง
เป้าหมายปีหน้าก็ ขายได้จำนวนคันใกล้ๆกับปีนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับใช่แล้วก็ได้เจอลูกค้าได้ดูแลลูกค้าต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ ได้ครับโอ้เยี่ยมเลยพี่จับมือทีดิ
<laughs> ครับผม
ทีมเรางานทีมงานของพี่พี่ภูมิใจมากเลยมีแต่คนเก่งๆร่วมทีมเราแล้วก็มีแต่คนที่มี passion นะฮะในการขายรถยนต์เลกซัสเพราะว่าตัวนี้รถยนต์เลกซัสเนี่ยไม่ใช่แค่การส่งมอบรถ แต่เป็นการส่งมอบรถพร้อมประสบการณ์และความสุขให้กับลูกค้าเพราะว่าเลกซัสไม่ใช่แค่รถหรูแต่เป็นประสบการณ์ที่ทุกๆท่านต้องมาสัมผัสด้วยตัวคุณเองและพบกับผมและน้องมอสใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับ
Lexus Auto City.